พี่ผมได้ยินเสียงมันตัวอะไรร้องอ่ะ เหมือนเลียงผาหรือว่าเก้งอ่ะ ได้ยินไหม ดังมาจากฟากนู้นที่ผมเดินมา พี่พี่ท่านมาทุกคน ท่านผู้ดูแลป่าสวัสดีครับท่าน ทุกคนท่านมาแล้ว ท่านมาจากต้นไม้ตรงนั้นทุกคน ท่านครับผม มานั่งสมาธิรอผมคิดว่าท่านจะไม่มาครับท่านขอบคุณที่ท่านขึ้นมานะครับท่าน สวัสดีครับผมก็สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยผมแฝดใหญ่นะพี่นะ วันนี้ทุกคนถือว่าเป็นวันที่ดีแล้วก็เดือนนี้เดือนเมษายนใกล้ถึงวันสงกรานต์เต็มทีแล้วทุกคนนะวันนี้ก็วันที่ เอ่อผมถ่ายคลิปวันนี้วันที่หกแล้ว ก็ อยากให้พี่ๆทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะเอ่อถือว่าเป็นวันปีใหม่ไทยแล้วก็สงกรานต์นี้ก็ระมัดระวังพยายามดูแลสุขภาพร่างกายนะครับผมแล้วก็หลีกเลี่ยงเรื่องของการสัญจรบ่อยๆ เพราะว่าช่วงนี้ก็ เรื่องของการจราจรค่อนข้างติดขัดนะช่วงสงกรานต์ก็ระวังระวังกันด้วยทุกคนนะพยายาม save ตัวเองให้มากๆเพื่อมีชีวิตที่ยืนยาวแล้วก็สุขภาพที่แข็งแรงตลอดไป วันนี้ผมเข้าป่ามาทุกคนผมจะกลับมาที่ จุดที่ผมเคยเจอผู้ดูแลป่าพี่พี เอฟ ซี ก็น่าจำได้ถ้าดูคลิปนะครับผม ผมเคยมาหาท่านรอบแรกเลยเมื่อผมไม่มาหาผมบังเอิญมาเจอ ผมมาตามคำที่ คนเดินป่าบอกกันว่าเจอผู้เหมือนแบบผู้มีวิชาหรือว่าผู้แบบปฏิบัติธรรม ในป่าเงี้ยผมก็เลยเรียกเขาว่าผู้ดูแลป่า นั่งสมาธิ ยิ่งจะเป็นช่วงหน้าฝนหรือว่าช่วงที่น้ำตรงนั้นมันไหลผ่านจะจะเจอเจอท่านบ่อยเพราะว่าท่านจะออกมานั่งสมาธิบำเพ็ญบำเพ็ญศีลนะทุกคนนะ แล้วก็ถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนหรือว่าช่วงที่น้ำแห้งไปท่านส่วนมากท่านจะออกมาเป็นช่วง จะนั่งสมาธิแล้วก็บังกายไม่ให้คนเห็นมากกว่า นะ แต่ท่านเป็นผู้ดีแล้วก็เป็นคนที่เอ่อเหมือนแบบ ปฏิบัติธรรมค่อนข้างจะเคร่งครัดนะทุกคนนะแล้วก็เก่งกาจพอสมควร ผม เคยโดนท่านเล่นงานครั้งหนึ่งซึ่งผมเองก็ผิดนะทุกคนผมยอมรับผิดเพราะว่าผมไปก่อไฟตรงนั้นโดยที่ท่านเองก็ยังไม่อนุญาตแล้วผมก็ก่อไฟเพราะว่าป้องกันยุงป้องกันสัตว์ป่าเงี้ยผมก็ ผิดไปแล้วทุกคนก็ถือว่าผมได้ขอโทษแต่ว่า ผมว่ามันยังไม่พอแค่คำขอโทษหรือว่าคำพูดของผมคงไม่พอวันนี้ผมตั้งใจมาขอขมาท่านแล้วก็เตรียมน้ำ มา รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ก็ว่าได้ประมาณนี้คนวันนี้ผมถือนะเพราะถือว่าผมได้มา ให้ท่านยกโทษให้แล้วก็ได้มารดน้ำดำหัวช่วงสงกรานต์ปีใหม่ไทยก็ถือว่าทำก่อนล่วงหน้าเพราะว่าสงกรานต์ผมอาจจะมาไม่ทันผมเลยขอมา ทำพิธีรดน้ำดำหัวล่วงหน้าก่อนเลยนะเราจะ ขอขมาท่านด้วยเดี๋ยวไปดูกันว่าผมมาเจอท่านหรือเปล่าท่านผู้ดูแลป่านะแล้วก็พี่คนไหนที่ยัง จำคลิปที่ท่านให้เลขไว้อะพี่ๆก็ไปตามเลขกันต่อได้นะทุกคนผมว่ามันยังไม่จบแค่นั้นมันอาจจะมีขึ้นมาวันใดวันหนึ่งเลขที่ท่านให้มานะอาจจะ ปังขึ้นมาสักวันหนึ่งนะทุกคนนะไปพี่ครับ เดินทางดีกว่าฝาก พี เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ทีแล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook YouTube พี่แฝด วี สอง ให้ผมด้วยนะครับผมดูคลิปพี่แฝดอย่ากดข้ามโฆษณาเพื่อ support พวกผมอีกช่องทางนะครับผมไปเดินทางครับผม let's go นี่ครับทุกคนตอนนี้ผมก็เดินลงมาจนถึงเดินมาถึงจนถึงที่เป็นทางลงไปสายน้ำที่จะเจอท่านนะทุกคนนะเป็นสายน้ำที่ ไม่รู้ว่าตอนนี้น้ำแห้งไปหรือยังแต่ส่วนมากแล้วจะมีน้ำช่วง หน้าฝนมากกว่านะ เดี๋ยวเดินลงไปดูกันวันนี้ถือว่าท้องฟ้าแจ่มใสไม่มีเมฆครึ้มเลยนะ สดใสแสงจ้าเลยนะวันนี้ ผมก็จำบทเรียนนะผมจะไม่ก่อไฟจุดที่ท่านนั่งสมาธิอีกก็คือถ้าเป็นจุดอื่นอ่ะผมว่าไม่เป็นไม่มีปัญหาเพราะว่าผมก็ยกมือไหว้ปกติแต่จุดที่ผมก่อคือจุดที่ท่านอยู่ไงมันก็เลยดู เอ่อ ไม่เหมาะไม่ควรนะทุกคนนะก็ถือว่าผมเป็นบทเรียนสำคัญเลย ผมเลยทายกันยุงมาตั้งแต่บ้านนะทุกคนเพื่ออ่าจะไม่ต้องก่อไฟแล้วก็เรื่องสัตว์ป่าต่างๆผมคิดว่าคงจะไม่มีพวกสัตว์ใหญ่อยู่แถวนั้นนะ ว้าว นี่ท้องฟ้าสดใสมากคนนี้ คิดว่า คงไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับผมเรื่องอันตรายใดเพราะผมตั้งใจมาขอขมาก็มารดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ ที่เป็นประเพณีของชาวไทยวันสงกรานต์นะ ที่นี่เงียบสงบดีมากเลยอะ ทุกคนตอนนี้ยุงล้อมรอบผมเยอะมากแต่มันไม่กล้าที่จะเข้ามา กัดผมเพราะว่าผมเองก็ทายากันยุงมาแล้วมันได้แค่ตอมข้างๆนะบินวนรอบๆตัวผม ตอนนี้ผมมาถึงจุดที่ ผมเคยเจอท่าน เขาเรียกว่าไงอะ ปรากฏตัวให้ผมเจอเออ ตรงนี้นะ นี่ทุกคน คือจุดนี้นะทุกคน แล้วก็ตรงนี้ผมครั้งก่อนทำผิดพลาดใหญ่หลวงคือก่อไฟจุดนี้ผมรีบดับไฟนะ นี่ท่านเคย นั่งตรงต้นไม้ตรงนั้นใช่ไหม เดี๋ยวผมจะขอยกมือไหว้แล้วก็ขอ อนุญาตนั่งพักตรงนี้แล้วก็จะ อธิษฐานให้ท่านออกมาให้ท่านรู้ว่าผมมาขอมาท่านแล้วก็ตั้งใจมาหาท่านโดยเฉพาะเลยนะ ทุกคน ผมก็ ทำการยกมือไหว้แล้วก็ แจ้งท่านเรียบร้อยแล้วว่าผม มาขอขมาท่านแล้วก็อยากให้ท่านปรากฏตัวให้ผมเจอ ผมมานำน้ำที่ผมเตรียมมารดน้ำดำหัว เราจะนั่งรอจนกว่าท่านจะออกมากันทุกคนเพราะว่าผมเองก็ ไม่สามารถการันตีได้หรือว่า confirm ได้ว่าจะออกมาตอนไหนยังไงแต่ผมเองก็จะไม่รีบไม่ร้อนนะถือว่าเป็นวันที่ดีและผมตั้งใจมาด้วยใจจริงด้วยศรัทธาจริงๆทุกคน เงียบสงบมากเลย ก็สงกรานต์นี้พี่ เอฟ ซี ก็ดูแลสุขภาพดูแลร่างกายกันด้วยนะครับผมไปเที่ยวไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยแล้วก็แคล้วคลาดทุกสิ่งทุกอย่างนะไม่ให้เจอเรื่องร้ายเลย ก็ขอให้ทุกคน เล่นสงกรานต์อย่างมีความสุขแล้วก็ด้วยความสบายใจทุกอย่างนะ อย่าให้เกิดการสูญเสียหรือว่าอย่าให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน ยุงเยอะเหมือนกันนะทุกคนแต่ว่าผมทากันยุงมาก็ช่วยได้เยอะจริงๆ ทุกคนครับตอนนี้ก็ทำได้แค่นั่งรอนะเราจะเร่งรีบอะไรไม่ได้ ผมเชื่อว่าผมตั้งใจมาแบบนี้ท่านต้องปรากฏตัวให้ผมเห็นแน่ๆ และผมก็ต้องได้เจอท่านแน่ๆผมมั่นใจอย่างนั้นนะทุกคนนะ ยุงเยอะจริง แต่มันไม่กัดผมนะมันตอมรอบๆตัวผม งั้นเดี๋ยวผมจะ ไหนก็มาแล้วขอนั่งสมาธิทำบุญกุศลเลยกันให้กับเจ้ากรรมนายเวรต่างๆที่ผมเคยทำไม่ดีด้วยหรือว่า ใครก็ตามที่ล่วงลับไปที่เป็นคนรู้จักก็ดีคนไม่รู้จักก็ดีนะทุกคนนะ ผมจะทำบุญให้เขาในตัวทุกคนขอนั่งสมาธิแผ่บุญดีกว่า นะทุกคนนะไหนๆก็มาแล้ว อากาศดีทุกคนไม่ร้อนมากนะ ชุ่มฉ่ำดี เสียงนกร้องไพเราะมากพี่ นกร้องแบบไพเราะแล้วก็รู้สึกว่า สบายใจมากๆ พี่ผมได้ยินเสียงมันตัวอะไรร้องอ่ะ เหมือนเลียงผาหรือว่าเก้งอ่ะ ได้ยินไหม ดังมาจากฟากนู้นที่ผมเดินมา จริงๆนะทุกคนได้ยินเสียงเหมือนดังพวกเก้งพวกกวาง แสดงว่าที่นี่เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์นะแล้วก็คิดว่าต้องมีแหล่งน้ำที่พวกมันมาหากินแน่ๆเลย นั่งไปได้ยินเสียงนกร้องอะไรร้องรู้สึกสบายใจสดชื่น ถือว่าผมได้อยู่ในป่าที่ สงบจริงๆนะทุกคน ช่วงที่ผมนั่งสมาธิผมก็ พยายามพูดถึงสิ่งที่ผมอยากจะให้เขาได้ส่วนบุญ เช่น เจ้ากรรมนายเวรหรือเป็นคนที่ผมรู้จักที่ล่วงลับไป ผู้อ่าอะไรนะ ลุงเลี้ยงผี ภรรยาของบาลูก็คือซาบี ซาบีกับซาดา ซาบีคือลูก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 เขาแต่ซาดาคือภรรยาเขา แล้วก็แผ่แผ่บุญไปให้เขานะแล้วก็ หมอดูของเมืองลับแลที่เสียชีวิตไปผมก็แผ่บุญให้เขา แล้วก็องครักษ์ต่างๆที่เกิดเหตุการณ์เลวร้ายต่างๆก็แผ่ส่วนบุญให้เขาแล้วก็ญาติพี่น้องผม ที่ผมอยากให้เขาได้รับส่วนบุญ เอ้ย โอเคทุกคนถ้าวันนี้ผมไม่เจอท่านยังไงผมก็ไม่เสียใจหรือว่าไม่ผิดหวังนะอย่างไรผมก็ได้มาแล้วก็ตั้งใจมาด้วยใจจริงแล้วผมไม่ตั้งใจที่จะมา ขอแต่ผลประโยชน์หรือว่าอะไรทั้งนั้นผมตั้งใจมาเพื่อมาขอโทษเขาจริงๆมาขอขมารดน้ำดำหัวเขาแต่ถ้าไม่เจอไม่ไม่มาท่านไม่มาก็ไม่เป็นไรถือว่าผมได้มาทำในสิ่งที่ผมตั้งใจไว้ ได้ยินเสียงไหมเหมือนพวกเก้งกวางเลยทุกคน เสียงชัดเจนมาก พี่ครับ ผมมานั่งรอแบบใจจดใจจ่อตรงนี้ที่ท่านเคยเจอท่านนั่งสมาธินะ พี่พี่ท่านมาทุกคน ท่านผู้ดูแลป่าสวัสดีครับท่าน
เออ
ทุกคนท่านมาแล้ว ท่านมาจากต้นไม้ตรงนั้นทุกคน ท่านครับผม
โอ้
มานั่งสมาธิรอผมคิดว่าท่านจะไม่มาครับท่านขอบคุณท่านที่มานะครับท่าน
ข้าเห็นนานแล้ว
เอ้า ท่านก็นั่งสมาธิสมาธิอยู่ครับท่าน
อืม
ทุกคนท่านมาทุกคนพอดีผมตั้งใจจะมากราบขอขมาท่านแล้วก็ ที่ผมครั้งก่อนผมทำไม่ดีมาก่อไฟโดยที่ท่านไม่อนุญาตแล้วก็เป็นที่ของท่านด้วยผมมาขอขมาแล้วก็จะมาลดน้ำดำหัวเนื่องในวันสงกรานต์ของอ่าอ่าบ้านผมประเทศไทยแล้วก็ อยากจะให้ท่านให้พรผมด้วยครับช่วงปีสงกรานต์ปีใหม่ไทยนี้ครับท่าน ได้ไหมครับท่าน
ได้ได้
ทุกคน ผู้ดูแลป่าอนุญาตแล้วทุกคน ผมจะขอขออนุญาตเข้าไปกราบไหว้ท่านหน่อยนะทุกคนนะ
เอามา เรื่องมันผิดไปแล้วก็ให้มันผ่านไป
ครับท่าน ได้ครับ
เองก็คงจะไม่รู้
ครับท่าน
ข้าก็แค่เตือน เหตุฟ้าระมัดระวัง ถ้าไฟมันลุกไหม้ขึ้นมา ผู้ที่เดือดร้อนไม่ใช่เอง
ครับท่าน
สัตว์ป่าตัวเล็กตัวน้อย
ครับผมผิดแล้วพอดีผมก็คิดว่า
พวกมันจะอยู่กันยังไง
ใช่ครับ ยังไงผมก็ขออภัยและขอให้ท่านให้อภัยผมนะครับขอขมาท่านด้วย
อืม
แล้วก็ยังไงผมก็มาถึงแล้วผมขอจะรดน้ำดำหัวแล้วก็ขอให้ท่านให้พรผมทีนะครับท่าน
อืม
ท่านครับเดี๋ยวท่านใส่มือมาที่ผมหน่อยนะครับ
อืม เอาหัวเองมา
ได้ครับท่าน
เข้ามาในตัวเจ้า
ขอโทษทุกคนท่านให้พรผมที่ ขอบคุณมากครับท่าน
อืม
แล้วตอนนี้ท่านจะนั่งสมาธิที่ต่อครับท่าน
ข้าอยู่ในต้นไม้ตรงนี้แหละ
ร่มรื่นดีมากครับคือผมชอบธรรมชาติแบบนี้มากครับท่าน
เดี๋ยวเอ็งมาตอนที่ช่วงมีน้ำ เอ็งจะเห็นภาพที่มันสวยงามกว่านี้
ใช่ครับเพราะว่าน้ำนี่เป็นน้ำที่สายใหญ่มากๆถ้าน้ำมาจริงน้ำมันเยอะมากครับท่าน
อืม อืม เห็นไหม สิ่งที่พวกข้าทำอยู่ มันช่วยให้พวกเอ็งอยู่กันอย่าง สุขสบาย
ครับท่านขอบคุณท่านมากจริงครับท่าน เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมมีโอกาสผมจะมานั่งสมาธิที่นี่แล้วก็บำเพ็ญศีลบำเพ็ญประโยชน์ที่นี่นะครับท่าน
ได้เลย
ท่านต้องการพวกอ่าผลไม้น้ำดื่มไหมหรือว่าน้ำพวก อะไรไว้ดื่มไหมครับท่านบอกผมได้นะครับ
แล้วแต่จิตศรัทธา
ได้ครับ
ไหนก็ไหนๆแล้ว เดี๋ยววันนี้ จะแบ่งปันโชคลาภให้พวกเองก็แล้วกัน
โอ้ขอบคุณมากครับท่าน
อืม อืม เดี๋ยวข้าขอให้พรก่อนแล้วกัน
ได้ครับ
พนมมือ ขอให้ชีวิตเจ้าพบแต่สิ่งดีๆและตกแต่จนอย่าปล่อยอย่าใคร สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอย่าเจอเรื่องร้ายเรื่องร้ายเข้ามาขอให้ออกไปทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่าง เออ อืม ข้าจะให้โชคลาภกับพวกเจ้า คนละนิดคนละหน่อย ไม่เยอะ ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เข้าใจไหม อืม ดูเอาก็แล้วกัน
ครับท่าน
ว่าข้าเขียนอะไรลงไป โอ้ ได้เท่านี้ แล้วแต่ดวงโชคชะตาของแต่ละคน อืม
ขอบคุณมากครับท่านยังไงผมขอกราบลาท่านนะครับ
ทุกอย่างอยู่ที่บุญวาสนาของเจ้าด้วย
ขอบคุณมาก ครับท่าน ขอบคุณมากครับท่าน
อืม แต่ขออย่างเดียว อย่าเข้ามาทำอะไรแบบนั้นอีก
ครับท่านขออภัยด้วยครับท่านจะไม่เกิดขึ้นอีกครับท่าน
อืม
ขอลาก่อนนะครับท่าน
อืม เจริญเจริญ
เอฟ ซี ครับ ท่านให้พรผมแล้วก็ผมไปรดน้ำดำหัวท่านเรียบร้อยนะท่านก็เอาน้ำมาโปะใส่หัวผมเพื่อให้พรผมแล้วก็ เมื่อกี้ท่านให้โชคลาภพี่ เดี๋ยวผมไปพูดให้ฟังอีกทีหนึ่งนะทุกคนนะ ท่านให้เลข เจ็ด สองแปดเลยพี่ ไปตีเลยแล้วกันนะท่านให้เลขเจ็ดสองแปดมา ทุกคน ขอปิดคลิปก่อนทุกคนแล้ววันนี้ถือว่าผมโชคดีมากได้พรได้เลขกลับไปด้วย สงกรานต์นี้ก็ขอให้พี่ เอฟ ซี ได้โชคลาภก้อนใหญ่นะเจ็ดสองแปดนะทุกคนนะ ไป